อ่าอย่าอย่าว่าลูกอ่าฉันสิเด้อเนาะถ้าได้ถามก็อยากฮู้แล้วบัดแต่ว่าตะบิดตะบอก่อนเพิ่นสิลงมาเทียมแม่ฝันบ่หรือว่าแม่แบบใดแบบ
ก็ผันกับแม่บ่ได้กินข้าวบ่ได้กินหยังเลย
เออแบบแบบฝันว่าเพิ่นสิมาอยู่นำนั่นนี่บ่
โอ้ยบ่ได้อยากข้าวเด้อเด้อจำบิดนะสามเดือนแม่บ่ได้กินข้าว
อืม สามเดือน
โดย
ป๊าดบ่อยากบ่
หักไป คืออิ่มอยู่ไปแหละหมู่ไปทางไหนไปนะหมู่ไปหาหันหานี่ไป
อืม อืม อ่า
หากมีแต่เป็นฉันบุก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 
เจ้าอะนะ
โดย
เออ
มาแล้วคืออันนั้นนี่ฉันมาบุกบุกนั่งลงข้าวนี่บ่ได้อยากหักหนึ่งของผู้เดียวเด้ของยังบ่ได้ได้
อ่า
ก็
น้องโม
ออกบางทีแต่เช้าตอนแปดโมงบ่ออกกัน
โอ้ประมาณแปดโมงเนาะเอออ่าอ่าอ่า
แม่น ออกกูบ่รู้จักโมง
อ่าแม่เพิ่นก็ไข้แน่แล้วแม่เพิ่นก็
โอ
อ่าเช้าแล้วกำลังนั่งอ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเปิดภาพขึ้นมาในช่วงตอนแรกมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ที่บ้านนาแพกเด้อเนาะพี่น้องเนาะกะมื้อนี้เนาะกะอวยหน้าขึ้นมาทางบ้านทางเฮือนสาวต้าบ่าวนมและก็ทางบ้านน้องโมเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าขึ้นมาทางนี้ก็แม่นมีน้องโมเนาะสาวต้าน้องปลาแล้วก็อ่าเอื้อยนาเนาะหรือว่าทางสาวนาเราพี่น้องเอ้ยเนาะทางหมู่บ้านนาแพะแล้วก็ทางแม่น้องเบิ้ลเนาะผู้ที่ว่าได้รับการช่วยเหลือแน่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็
้
เอฟ ซี ก็เอาเนาะกำลังอ่าถ้าเบิ่งถ้าชมอ่าทางบ้านทางเฮือนน้องโมนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็อ้าวดีใจน้ำน้องโมว่าซั่นเนาะหลังจากบาต้าได้บอกข่าวดีน้องโมเพิ่นไปเนาะเรื่องอ่ามีทางพ่อกับแม่เพิ่นรับสังกะสีแน่ว่าซั่นเนาะพอสิได้อ่าเฮือนใหม่น้ำหมู่ไวๆว่าซั่นแล้วก็ครอบครัวสาวต้านี่ก็เอาเนาะก็ถือว่ามีข่าวดีอ่าเข้ามาเรื่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ยก็คือแหละเนาะถ้าแต่ติดกระเบื้องกะโหลนี่แหละมีแต่เดี๋ยวสิถามสาวต้าเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะว่าตัวบอลนางลิดนะเนาะด้านนางลิดนะมักสีอีหยังอ่าแล้วก็หัวมันดอกบันไดแหละเนาะเพราะว่าอ่าทางพ่ออำพรกับแม่ติ๊กเราก็เป็นห่วงเนาะยันอ่าพิษมื้อเช้านี่เราว่าทางนอกหรือว่าหัวดอกบันไดนะพี่น้องเนาะมันต้องเอาเป็นกระเบื้องหยาบๆแน่ไปซั่นถ้าว่ากระเบื้องภายในนี่มันมื่นเลยเนาะพี่น้องเนาะตัวติดตัวเฮือนมันมื่นตัวที่เฮานั่งลิดนั่งหยังก็เอาจากสีซ่าๆนะทางบ้านบาตาเอิ้นซาหรือว่าพืชเนาะแบบว่าเพื่ออ่าป้องกันแบบว่าพลาดล้มเนาะหรือว่ามื่นถลายพี่น้องเอ้ยให้มันฝืดๆแน่เนาะจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ยจังใดเนาะก็เข้ามาเบิ่งมาชมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจทางบ่าวต้าในเด้อเนาะพี่น้องเนาะพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยหากว่าเนาะเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงมาหลายเนาะพี่น้องเนาะเรื่องอ่าแม่น้องโม เมื่อวานนี่แหละ อ่าบ่าวต้าคือบ่พาเพิ่นไปกวดแน่ว่าซั่นคือบ่ไปซักอ่าไปฉีดยาว่าซั่น อ่าแม่แล้วนั่นฉีดยาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะฉีดยาบ่ได้หนึ่ง อ่าเราก็มีข้อข้อห้ามหรือว่าข้อแม้อยู่แหละ ก็ตามความเชื่อก็คือเราน่ะเคยถือ คน เฮ็ดของใส่ว่าซั่นเนาะที่คือเราเว้าในคลิปนั่นแหละพี่น้อง และบอกและเราบ่กล้าซักยาว่าซั่น อย่ามันพลาดมันอย่างนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็แล้วแต่ ความเชื่อเด้อพี่น้องเนาะเนาะก็เลยเฮ็ดให้เราบ่กล้าฉีดยาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ อ่าตรวจนี่กันนี่แหละเนาะสุขศาลาน้ำบ้านเพิ่นนี่ก็มีพี่น้องเอ้ยเราซื้อยามากินเอง ก็เพิ่นก็ว่า ไปเยี่ยมมาเล่าในเด้อว่าซั่นเชิมชามน้องโมเพิ่นขึ้นมาเนาะย่าน อ่าแม่ตู้เราซอกเราหยังสินะไข้ขึ้นแฮง อ่าให้อันสาวตอกสาวต้าไปเยี่ยมเพิ่นในเด้อว่าซั่นยามกลางค่ำกลางคืนพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นจังไดเนาะเราดีเราเซาขึ้นอยู่บ่พี่น้อง แต่ว่าเป็นยากินอย่างนั้นเราซื้อมาเตรียมไว้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ น้องโมเพิ่นก็อาจจะ เดินทางกลับและมื้อนี้พี่น้องเนาะหรือว่าสิฮอดมื้ออื่นบ่หรือว่าสิฮอด อ่าตอนแรกมื้อนี้เนาะจังใดก็ อ่าเดี๋ยวสิเข้าไปถามไทยเบิ่งอาการแล้วก่อนซั่นดีเซาอยู่บ่ นี่ก็ซื้อ น้ำส้มเนาะพี่น้องเนาะน้ำส้มน้ำมะเกี้ยงพี่น้องเอ้ย มาฝากมาต้อนเราอยู่บ่ อ่า เนาะ สิกินได้ดอกพี่น้องเอ้ยถ้าเป็น อ่าน้ำส้มน้ำมะเกี้ยง คือว่าแหละพี่น้องเนาะอ่าผู้ที่ว่าเพิ่น จังไดเพิ่นผู้ที่ว่าเคยพ่อนะเคยพ่อเคย อ่าเกิดขึ้นกับเจ้าของเพิ่นย่านไหนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อืมทางนั้นก็เฮ็ดไปจังเด้เนาะปอกๆอยู่ เฮ็ดไม่คานบ่เนาะอ่า ทางเสาตา เมื่อวานนี่น้องป่ามาบอกเนาะ ได้ใจขนาด เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ย น้องป่า อ่า น้อง น้องน้องป่าเว้าคักกะลีน้องป่านี่ว่าซั่นเอ้าให้สิบ อ่าคะแนนเลยว่าซั่น <laughs> อ่า จังไดดีเนาะเช้าแล้วบ่ แนมไปเห็นเขี้ยวหมากได้ได้พี่น้องเนาะ อ่าหน้าตาคืออยากชื่นๆขึ้นอยู่บาดนี่ สงสัยนอนเมื่อคืนนี่นี่ อ่ามีผู้บ่าวรักมาหาจักดีนี่เนาะ คือชื่นไวแท้ โอ้ยสบายดีพี่ตู้ อ่าจังไดใครแน่เลยบ่ ฮะ
ใช่แน่
ใครแน่อยู่เออเนาะเอาดีใจน้ำแล้วฉัน เอาเอาอันนี้กินได้อยู่ที่เป็นไข่เป็นหยังกันเนาะ อ่าแช่เย็นโดโดโดซื้อมาต้อนมาฝาก เบิดยาจากซุ้มแล้ว
เธอสิบพันนั่นแหละ
เบิดทอสิบพันน่ะ
เลย
แต่เช้าเลยบัดนี้
เจ้าล่ะ
คักแน่เรียกว่าตัวบ่อยากกินยาจัก
บ่
เออสบายดีน้องละ เป็นอะไรแม่ตู้บ่ได้ไข่ขึ้นแห้งบ่เมื่อคืน เออเนาะ อ่าสงสัยญาตินะอยู่กับหลานสองคนญาตินะบ่มีผู้พาไปหาหมอ เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยเป็นห่วงเราเด้ฉันทั้งเป็นห่วงน้องโมทั้งเป็นห่วงแม่บาดนี่ น้องโมผู้ไปพุ่นกับไปผู้เดียว
เลย
แม่อยู่พี่บัดนอนไข้เพิ่นว่าเนาะ
กินยาแล้วก็
ยันว่า
นอนคืนนึงก็กินยาเข้าไปแล้วก็นอน
เพิ่นเป็นห่วงยันว่ายันว่าไข้ขึ้นหอกขึ้นแห้งยันแบบบ่มีผู้เบิ่งผู้หยังยันซอกเพิ่นว่า ไข้แหน่บาดนี้มันเช้าเลย เข้าได้จะกินแซ่บหรือบ่กินได้หรือบ่
กินข้าวกับมะกล้วยแต่เช้าพุ่นแหละ
บ่สร้างว่าแท้ ซีนได้จะบ่อยากเนี่ยบ่
ไม่ได้อยากเลยลูก
อืมบ่คืออยากซีนเนาะ
คืออยาก
ว่าบุญห่อข้าวใหม่ๆน่าจะมีอยู่นะ
ม
ซีนชาติยังเหลืออยู่ที่
ีอยู่ มีอยู่ของบ่ได้กิน
มี มีอยู่เนาะบ่คืออยากเนาะซีนเนาะ <laughs> อ่า จังได๋ฉันน้อง
คืออยากกับกล้วยกินกับกล้วย
โดยน้องหมูเพิ่นก็โทรอันมาลิ้นน้ำอยู่บ่มื้อนี้
ยังมื้อนี้ โทรแต่คืนนี่พุ่นแหละเพิ่นโทรมา
อืม เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิกลับมื้อนี้บ่หรืออะไร
มื้ออื่นพุ่นแหละ
มื้ออื่นบ่มื้ออื่นเช้าบ่
โดย โดย
โอ้แสดงว่าอยู่อีกก่อน
มื้อนี้เข้าหาหมอเด้
มื้อแลง โอ้มื้อนี้เขาหาหมอเขาหาหมอแล้วแล้วก็มื้ออื่นนี่แม่นกลับนะมื้ออื่นเนาะ
โดย โดย
อ่า แสดงว่ามื้อนี้ยังบ่ได้ติดต่อกับน้องหมูครับ
ยัง
อืม บักหล่าอันแชทถามอยู่บ่ฉัน แชทอยู่เพิ่นว่าแนวใดฉัน ฮะ เออเพิ่นว่าได้เข้าพบหมอแล้วบ่ เออได้เข้าแล้วเนาะอืม ดีดีดีฉัน อ่า มันเบิ่งเบิ่งถ้าเห็นเขาอ้ายเพิ่นมานี่เรียกว่าเพิ่นมาช่วงแรงบ่เรือจังไดก็มาฮอดค่ำอยู่ได้เนาะแต่เก่าก็ได้
ค่ำแล้วแปดโมง
อ่าถ้าคือว่าสมมุติมาค่ำนี่รถโดยสารบ้านนาแพกนี่ก็สิมีอยู่ว่าซั่นแหม
บ่มีแล้ว
น่ะ
หากบ่มาค่ำดอกว่านี่ก็สามโมงฮอดพุ
สามโมงพุ่นเนาะนี่ก็
เลย
สิประมาณนี้แหละเนาะ
โดย
อ่าสิอยู่ในประมาณช่วงนี้
ขี่รถใช้ทางมันบ่นั้นอันนี้ไปกับเบาเตียงแล้วของแนวค่ำเด้มาค่ำตั้งเถื่อสี่โมง
อืมอืมอืม โดย เออรถส่วนตัวเนาะ
โดย
อ่าอ่ารถส่วนตัวมา
เถื่อสี่โมงเพิ่นออกมา
มาไว มามาง่ายมาสะดวกสบายแน่พี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่าจังใดก็ พยายามเนาะกินข้าวใช้กินยาใช้นะบ่แม่นว่ามันเช้าแล้วสิเช้ากินเด้อยานั่น
บ่ได้เช้านะ
กินอีกสักก้อนเนาะจักรอบจักใดแบบว่าพอมันต่อเนื่องกันนะ
กินในเช้านี่ก็กิน
อืม
ตอนแลงก็กินอีก
แต่ว่าชักยาฉีดยาบัดว่าคือย่านคือเจ้าเว้าแล้วเนาะ
ย่านนะลูก แม่บ่ได้ซักก็จะเป็นอันนี้แม่บ่ได้ซัก
อ่า อย่าว่าลูกว่าซั่นว่าซี่ดอกอ่าแบบ เจ็บในตุนในโตนี่บ่ตะกี้นะ
เจ็บแล้วอยู่ก็บ่ได้ นั่งก็บ่ได้นอนก็บ่ได้มันเจ็บมันปวดมันร้อน
อืม เออ
หาหมอมาเป่ามาคาบนี่มันมาอัดคอโลดนี่
เออ
มาอัดคอ
เนาะขออนุญาตนำเวลาแม่เป็นมาได้จักปีแล้วก็แต่ช่วงนั้นแม่เป็น
โอ้ยมันก็เช้ากว่าปี
โอ้แต่ยังเป็นชาวพุ่นฉัน
ก็บ่ได้เช้านี่แต่ยังบ่ได้น้องโม
โอ้
แต่ตะมิดตะบ่แม่มันเป็นเทียม เพิ่น
โอ้เป็นหมอเทียม
เพิ่นมาจับ
เออเออเออเอาเอาเอา
คันว่าแล้วเทวบุตรวดามาจับหั่นนะ
โดยโดยโดยเอาเอาเนาะ
และบอกเลขบอกเบอร์เขาเขาซื้อ
โอ้ตะกี้เห็นได้
โดย
เออ
มีคนอีสานนะ
กระถืออยู่บ่แหละ
ถูกได้แต่ก่อนนะบ่ได้ผิดได้
เออ เออเออเออ
แต่ข้าวมันบ่แพงแต่ข้าวมันเจ็ดพันหั่นนะลูก้
โอ แต่ข้าวตะกี้ว่าแล้วกัน
โดย
อ่า
เขาเลยเฮ็ด
ไปมาถามกับพอพอพอได้พอถือน้ำอยู่เนาะ
เฮ็ดเพิ่น ถูก
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่แม่นบ่ฮู้บ่เดี๋ยวนี้
บ่มันอันนั้นแหละแบบเขาอันนั้นเฮาเลยเด้
บ่ เพิ่นยาอยู่นำแล้ว
ก็บ่ได้ยาหังแบบหมอเขามาเฮ็ดกับเฮาแหละ
โอ้แล้วแล้วแม่น่ะบ่ฮู้บ่นี่
มันเลยก็บ่จัก แต่ก่อนหั่นโอ้ยหูเมื่อมาสี่ห้ามื้อก็ยังจื้ออันความผันความเพิ่นอันนะฮะ
เออเออแบบว่าแม่นี่พันบ่พันแล้วก็
ผันเอา
พันแล้วก็มาเล่าฮะ
ผันเอาแล้วบางเทื่อก็เข้าล่างเฮานี่เวลาเขามาขอเพิ่นก็เฮ็ด
โอ
สัตว์อันนั้นอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดให้มันคือ
้ อ๋อแม่ได้
โดย
ป้าบ่เคยฮู้มาก่อนได้ฉันพี่น้องเนาะ
อืม บัดนี้ล่ะถือเขาเฮ็ดแล้ว
จะคล้ายๆคือกับอันแม่ตู้ดาวแม่จัก
เป็น แม่ตู้ดาวหั่นหมออันนั้นหมอเหยาอะนะ
หมอยาว
แม่บัดบ่ได้เหยา
แม่น่ะเป็นนางเทียมว่าอะไรก็ได้
นางเทียม
โอ้นางเทียมกับหมอเดานี่มันมันต่างกันได้เนาะ
ต่างกันแหละ
อ่าคือนางเทียมนี่มี อย่าว่าซั่นว่าซี่ดอกเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นดอกมีแบบว่าสิ่งที่เฮาบ่เห็นนั่นเพิ่นมาเข้าล่างเนาะเพิ่นมาเทียม
แม่น แม่นเปิดมาเทียม
อืมแต่เฮาก็เพิ่นนั่นแหละพาว่าพาวาเนาะ
เพิ่นนั่นแหละ
อย่างซั่นก็มื้ออื่นพันในเด้อซั่นมื้ออื่นเลขลาวครับเนาะ
มันฮอดบ่พันลูกเดียวนี่บ่พัน
มันฮอดบ่พันบัดนี้เออ แต่ว่าผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นหยังก็คนในบ้านนี่บ่ใช่
เขามาเฮ็ด คนในบ้าน
เออเนาะผู้เพิ่นเก่งกว่านี่เนาะ
เพิ่นเก่งแล้วหมอหมอเพิ่นเฮียนเด้ซะเฮาบ่ได้เฮียนเด้
อืม คือแม่แบบธรรมชาติเนาะเพิ่นมาอยู่นำซื่อ
โดย กลกับมนมันบ่แพ้มน
เออคือ
เฮาบัดกลบัดนี้กลแล้วเพิ่นมาเทียมซื่อๆเพิ่นมาอยู่
จักแม่นบ่แม่นติแต่ว่ามันบัดบังเอิญถูกเนาะบังเอิญแม่นนะ
โดย ถึก
เออ
ตลอดได้แต่ตำบิดหั่นได้
เออเนาะ
บัดนี้ละถึกเขาเฮ็ด กับผู้อันเฮ็ดนะก็ขึ้นมานะของแม่ก็แบบยังเป็นผีบ่ฮู้เมื่อ
อืมๆ อ
มันขึ้นืมาแล้วมันขอกินเหล้ากินเพียง
ม เออๆๆ
พี่อ้ายแหละเอาเหล้าให้กิน
อืมๆๆเนาะ
ให้กินก็บ่ได้สนใจนะพวกนะเขาก็อยู่แต่เขา
อืมๆๆอ่าสอนสอนให้ฟังดอกเนาะพี่น้องเฮาก็บ่ได้ว่าชื่อว่าหยังเพิ่นดอก อ่าแต่ว่ามันโดนมาแล้วเนาะแม่เนาะ
เพิ่น โดย เพิ่น
คือเว้าแหละเนาะพี่น้องเนาะทั้ง อ่าทั้งสำหรับเบาต้านี่ ของนะนี่ก็ บ่เชื่อก็บ่ลบหลู่พี่น้องเนาะเพราะว่าทาง ทางนี้น่ะเพิ่นเพิ่นก็นับถืออยู่ได้เนาะอ่านับถืออยู่
โดย
คือเบาต้าเว้าแหละแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าบ่เชื่อแหละเฮาเฮาสิเอิ้นใช้เฮ็ดหยัง
โดย
นู่นนี่นั่นเนาะ
แม่น
อ่า แต่ว่าคือแม่นี่บ่ได้พรผีไทยบ่ อ่าทางบ้านเบาต้านี่ผีไทยนี่คืออัน
ผีไทยและแม่ดาว แม่เดะหากะพรและเดือนสี่
อืม แต่ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นนี่อาจจะ ลำผีฟ้าพี่น้องเนาะผีฟ้า
แม่น
แต่ทางฝั่งลาวนี่ผีไทยผีมอ
แม่น
อืม แม่เป็นดนแต่บ่ช่วงนั้น
โดนเติบนะ
อืม ผู้ ชาบอต้า ผู้ที่ เคยถามเรื่องนั้นนี่ที่ผ่านมานี่มีสองคนเนาะเป็นคือแม่
โดย
เราก็เป็น นางเทียมเกินกับเจ้าเนี่ย สิเล่าให้ฟังหน่อยนึงเนาะ เอฟ ซี ผู้ที่เคยติดตามรับชมทางคลิปบอต้าหรือติดตามบอต้าแต่แรกๆนั่นคือสิฮู้จักอยู่เมตู้บองพี่น้องเนาะ เมตู้บอง เราอยู่พุ่นละ ทางขึ้นไป หาวัดมหาโชคเนาะเราก็คล้ายๆคือแม่แหละเพิ่นมาเทียมมาบอก
เออ
ปัจจุบันนี้เราก็ยังเบิ่งได้อยู่แบบว่า คล้ายๆว่าเออนั่นนี่บ่เห็นหรือว่ามามุดมามอมา เดามาเยาเบิ่งทีนะมา
แม่นั่นเพิ่น บ่ได้ให้เบิ่งหยังก็บ่ได้เบิ่งมีเท่าแนวเดียวเพิ่นให้ค่ะ
อืมโทรเลข
มีแต่ให้บอกเลขค่ะ
โอ้แม่เพิ่นนิ่นเรื่องเลข
มีแต่เลข
อ่า
แนวเดียว
แต่ว่าเออถ้าว่าเลขงูเนาะก็เลื่อยอย่างคืองูนี่
แม่น
อ่า จำเลขเสือก็ห้อยมันบ่คู่คู่คุณว่าซั่น
คือเสือนี่แหละ
ปาดเดาเอาบาดนี่
โอ้ย
อ่าพวดให้ออกสิงอีกก็บ่แห้งเนาะหากันบ่ใหญ่อีกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เออเนาะนี่คือเราอดีตให้ฟังแต่ว่าแม่ตู้บอกแล้วก็เว้ากันกับเจ้าแหละ อ่า เรา เราเฮียนบ่บ่แม่นว่าเราเฮียน เราเป็นผี ผีไทยเนาะบ้านเฮาเนาะคืออันเป็นตู้ดาว
เลย เลย
แต่ว่าเราก็เบิ่งนู่นเบิ่งนั่นเป็นที่นะหมอดาวเป็นเราก็ถือคนคนอ่า ใส่เครื่องเนาะหรือว่า
แม่น
ลองคือกัน เราก็จนปากบ่ได้เลยบัดนี้ พออันนี้คือว่าขออนุญาตเนาะพี่น้องเนาะ เราจนเสียชีวิตแบบ แล เพิ่นเอาเราขึ้นไปง้อยอยู่ใบไม้แล้วเอานะ
เลย
ใบโพเนาะ ง้อยบ่ฮักบ่มีตู้อะถามหยอกเรามันบ่ฮักได้ลูกเอ้ยเราอ่ะ
เลย
อ่ามันยังบ่ฮอดมือแม่เราอ่ะนะ อ่ามันยังบ่ฮอดมือยังเลยก็ เพิ่นให้เราลงมาบัดนี้แต่ว่าบ่ให้เราบอกเลข อ่าตัวนี้นี่ถ้า อ่าว่าแล้วก็แบบให้แบบมันเนาะอ่าเลขอย่างเราบ่ได้บอกดอกแต่ว่ามันยังบ่ฮอดมือเรา
เลย
เราก็ย้อนเป็นหมอไทยแล้วก็ถือคนเฮ็ดคนลองคือกันพี่น้องเนาะก็ คือเดียวกันนี่แหละพี่น้องเลยเพราะว่าแม่เพิ่นกับผีผีไทยหรือว่าหรือว่า สิ่งที่เราบ่เห็นมาเทียม นี่อย่าลืน
อย่าลืม
อ่า หรือว่า บ่ตะกี้ว่ายกไม้ยกหยังมันสิบ่มีก็มีคือกันเนาะ
นี่แหละมันมีตลอดแล้วลูก
อืมอืมอืม
แนวนี้ฮะ
นี่แหละพี่น้องเนาะอ่าบ่บ่ว่าอยู่ใช้ใช้บ้านใดคือกันพี่น้องเนาะ บ่ได้ว่าแต่บ้านนั่นบ้านนี่พี่น้องเลย อ่ามันมีอยากคู่บ้าน
อืม
อ่า คืออ่า จังใด คือบัดคือแม่นี่แม่นแม่นแม่นถือว่าเพิ่น บ่เข้าร่างเขาเทียมแล้วก็ปกติบัดนี้นะ ก็อ่าอย่าอย่าว่าลูกอ่าฉันสิเด้อเนาะถ้าได้ถามก็อยากฮู้แล้วบัด แต่ว่าตะบิดตะบอกก่อนเพิ่นสิลงมาเทียมแม่ฝันบ่หรือว่าแม่แบบใดแบบ
ก็ผันก็แม่บ่ได้กินข้าวบ่ได้กินหยังได้
เออแบบแบบฝันว่าเพิ่นสิมาอยู่นำนั่นนี่บ่
โอ้ยบ่ได้อยากข้าวเด้อเด้อจำบิดนะสามเดือนแม่บ่ได้กินข้าว
อืม สามเดือน
โดย
ป๊าดบ่อยากบ่
หักไป คืออิ่มอยู่ไปแหละหมู่ไปทางไหนไปนะหมู่ไปหา
อืม อืม
หันหานี่ไป
อ่า
หากมีแต่เป็นสันบุบบุบบุบ
เจ้าอะไร
โอ้ย
เออ
มาแล้วคืออันนั้นนี่สันมาบุบบุบนั่งลง ข้าวนี่บ่ได้อยากหักนึ่งของผู้เดียวเด้ของยังบ่ได้ได้น้องโมก็เด้
อ่า
ผู้เดียวนึ่งเอื้อยแล้วว่านึ่งเฮ็ดไปซังบ่อยาก ก็คันอยากก็มากินเฮ็ดน้ำหมู
บัตรอันบัตรบัตรผัวได้ตอนนั้นยังมีอยู่บ่
บ่มี
โอ้เออเออเออ
นึ่งว่าบ่อยากขอไปว่า
อ่าอ่า
นึ่ง บ่ได้กินมื้ออื่นมาอุ่นอีก
อ่าแต่ว่าบ่กิน
บ่กิน
อืม
อุ่นมันเละแห้ง ปะ มาใหม่
อืม
บ่ได้กินอะไรได้ลูกบ่ได้อยากอะไรได้
แต่ว่านึ่งอยู่คุมื้อ
นึ่งคู่มือ
แปลกอยู่เนาะ
บ่อยากขอไผ
เออหรือว่าอาจจะกินอายกินกินมันบอกเลยบ่ได้บ่จักเนาะบ่จักแต่ว่าแม่ก็บ่จักหยังเลยตอนนั้นนะ
จัก บ่จัก บ่จักเคี่ยวแต่หมากหมากนี่เคี่ยว
เออ
เคี่ยวคายเคี่ยวคายก็หมากกลางคืนก็บ่ได้นอนบ่ได้อยากหลับ
อืมบ่อยากหลับอยากนอนแล้วก็ร่างกายเจ้าก็บ่ได้จ่อยบ่ได้ตาดุมตาดำหยังบ่
บ่หลับมื่นตาย โอ้ยจ่อยแหละ
เอออันแนวเฮาไปนอนเนาะ
จ่อยอะไรอะลอพุ่นแหละ โดย บ่อยากหมู่ว่ามาพี่มาเบิ่งนี่สิกินให้เบิ่งนี่
อืม
ก็ไปก็เบิ่งอยู่เขากินกันน้ำลายก็บ่ออก
อืมอืม เออบ่ได้คืออยากจะดีเลย
บ่ได้อยาก หากไปได้เขาแล้วเขาจ้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ไป
ไปได้เฉย
ไป
เออเนาะ อืมอืม
ไปยามกินข้าวป้าป้าขึ้นกินข้าวขึ้นไปก็เบิ่งอยู่
อืมอืม
มากินนะแม่แซ่บเลยได้
อืม บ่คืออยาก
เคี่ยวเคี่ยวแต่หมาก
เออ นั่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า
สามเดือนบ่ได้กินพอดี
แล้วเฮ็ดจังได๋จะจังรู้สึกว่าตัวเองนี่เออมีมีแนว เข้ามาสิง
มันก็ฮู้จักอันแล้วลูกเอ้ยมีนั่นหมอ
อ๋อ
คันว่าแล้วเอ้ยแม่นี่ก็เป็นแต่ก่อนหานี่เพิ่นเสียแล้วเป็นเทียมคือกันนี่
อืมเป็นหมอ อ่าๆ เออๆเป็นเทียมเออๆโอ้ยัน
เป็นเทียมมันแม่เป่าแบบหยังคนเป็นหันเป็นนี่มาเบิ่งหั่นนะ
อาๆ เออๆๆๆอาๆๆ
เพิ่นเสียแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ไปขึ้นไปในเฮือนเพิ่นประชบเขามาเบิ่งขัน
อา
มันก็เอา บุบแล้วบาทนี่ฉันชายใบขี้เถ้าแล้วเพิ่นเลยเบิ่งให้ เออว่าคนนั้นคนนี้เพิ่นอยากมาอยู่น้ำ
อืมแล้วก็เอื้อยบ่อยู่แล้วก็มาอยู่นำเจ้า
บ่และเอื้อยก็เป็นพร้อมกันไหน
ฮะ โอ้เอื้อยก็ยังเป็นอยู่
เป็น
เออ
เพิ่นเสียแล้วเดี๋ยวนี้ฮะเอื้อยเป็นก่อน
อ่าแต่ว่ามีคู่บ้านคือบ่าวต้าเว้าแหละบ้านบ่าวต้าเองก็มีแต่ว่าเพิ่นเสียแล้วนั่นก็ยามมีคนมาหานี่เพิ่นสิ เว้าขอหยังให้อย่างแล้วก็สิลงมาแล้วก็สิสั่นบุ้มบึ้มขึ้นเนาะได้เนาะแล้วก็เพิ่นก็สิเว้าสิฮู้เองดอกพี่น้องเนาะ
เพิ่นฮู้จัก
อ่าเอาเอาแล้วก็คล้ายๆกันคือกับทางแถว
แม่เสียบ่จักเด้
ภาคอีสานและทางฝั่งไทยแล้วก็เคยเห็นเพิ่นเอาคลิปเอาหยังลงอยู่
ก็มาเบิ่ง
แต่ว่าเรื่องเชื่อบ่เชื่อนี่แล้วแต่ผู้ศรัทธาแล้วแต่ ผู้นับถือคือบ่าวตาเว้าเลยเนาะอ่า
เลย ผู้ใดอันนั้นก็ดีอีหลีได้
อ่า แต่ว่าเนาะอ่ากับอ่าทำทำสิเว้ากันแล้วมันเป็นข้อตกเถียงได้กับผู้บ่เชื่อนะสมมุติว่าเออเนาะอ่า เด็กน้อยจ้ะให้อยู่กูกูที่บ่ยาบ่เซาป้อนนมก็บ่กินป้อนข้าวบ่กิน บัดไปเบิ่งว่าโอ้ยเพิ่นอยากได้นั่นได้นี่เฮ็ดให้บัดมิดแจ๊ดซี่นะอ่าก็สิแหละบ่เชื่อก็คือคือว่าแม่นซี่นะแต่ว่าเรื่องบังเอิญก็ว่าอ่าแม่นเนาะ
ก็แม่น
อ่ามันบัดเป็นใช่ไปนั่นนะก็เลยเชื่อกันมาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคือแม่เพิ่นนี่คนปกตินี่อดข้าวสามมื้อหรือว่าสองมื้อนี่ก็โอ้ยเนาะแต่เจ้านี่ สามเดือน
สามเดือน
ปูนน้ำนี่กินเนาะ
กินน้ำ
โอ้แต่เขาบ่กิน
กินน้ำกับเคี่ยวหมาก
อันนี้แหละพี่น้องเนาะอ่า ใช่เนาะ อย่างชั้นนี้ จะว่ามือแรงพันก็คักในห้วยเฮือนคือสิแล้วไว้อยู่แม่
มันฮ้อนบ่อันนั้นแหละเดียวนี่อันแต่ก่อนเนี่ยวะ
อ่า ลองขอน้ำเพิ่นในเด้อจันเด้อเนาะพอได้อยู่บ้านใหม่เฮือนงามนี่นะว่าซั่น
บ่ได้
บ่ต้าฉันย่ารถเนาะฉันถือนะวันที่หนึ่งนี่สิเป็นผู้ใหญ่ใจบุญใจดีเองอยู่พี่น้องเลย อ่า บ่ถือที่หนึ่งก็ถือจักอ่า สามโตเนาะนักๆแน่หรือสี่โตนักแน่ก็ห้วย สิช่อยอยู่พี่น้องเนาะจัก
เขามาปลดมาแล้ว
อืม
เขาโทษออกหมดเลยจิตใจเขาแต่ก่อนหันแม่หัวใจก็ตกได้เขาเห็นหันได้
อืม
นอนกลางคืนนี่คือเขามาปลดค้างเหือนนี่
เออสั่น
ว้า บลงโอ้ย
เออ สั่นย่านดิ
หัวใจว่ำว่ำลง
แต่ว่าถ้าเฮาไปหาทางแพทย์ทางหมอทางโรงพยาบาลเพิ่นก็อาจสิว่าเออเฮาเป็นโรคประสาทเนาะหรือว่าคิดหลายหรือว่าจิตหลอนนู่นนี่นั่นก็ว่าไปเนาะอ่า
เลย เดี๋ยวนี้เช้าแล้วหัวใจตก
เช้าแล้วเนาะ
เช้าแล้ว
เออพี่น้องเนาะ ฮะว่าแล้วก็ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วเนาะพี่น้อง ทางสาวต้าเพิ่นก็จักเฮ็ดหยังโป่งเป่งโป่งเป่งเท่านั้น น้องโมอ่อนอยู่เลยน้องโมเบิ่งบ่ได้ลองอ่า อ่าโทรหาเพิ่นก่อน มื้อนี้ยังบ่ได้เว้าจักบาทเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> อืม เอ๊ะ ครับ สบายดีน้องโม
โดย
อ่าจังไดอันออกแต่ห้องแล้วบ่นั่น
ออกมาแล้ว
เออพบแพทย์พบหมอเรียบร้อย
หาหมอแล้ว เนี่ย
จังไดโอเคอยู่บ่
โอเคอยู่
โอเคอยู่ว่าซั่น อ่า
เลย
เฒ่าแม่เพิ่นว่า มื้อนี้ยังบ่ได้บอกลูกสาวอยู่ว่าซั่น <laughs>
โอ้
เนาะ อ่ามื้อมื้ออื่นประมาณจักโมงค่ะน้องสิมา
ก็ออกบางทีแต่เช้า ตอนแปดโมงมาออกกัน
โอ้ประมาณแปดโมงเนาะ เอออ่าอ่าอ่า
เนี่ย ออกกูจังโมง
อ่าแม่เพิ่นก็ไข้แน่แล้วแม่เพิ่นก็
โอ
อ่าเช้าแล้วกำลังนั่งอ่าฝอยอ่า
้
สอนพื้นกันแล้ว <laughs> เอาโอเคเดินทางปลอดภัยฉัน
โดย โดย
โดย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 บอกบอกน้องมูเลยไหมชื่อขนมมาต้อนนั่น <laughs> โดยโดยอ่าโอเคน้อง
โดย
อ่าพี่น้องเนาะอ่าโทร อ่าถามเบิ่งน้องโมเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นว่าเรียบร้อยแล้วว่าซั่นมีแต่มื้ออื่นเนาะเตรียมมาแต่เช้า ได้กินของต้อนอยู่บ่เนาะแม่เนาะ
<laughs>
อืม
จักแหละ
บ่แม่นย่องได้พี่น้องเนาะบ่แม่นย่องกินอ่ามาเฮือนน้องโมเพิ่น อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็จนมิ่นมาอยู่บ่ว่าแต่บ่ต้าไปได้เพิ่นเห็นหลายๆคนมาก็ นู่นนี่นั่นเนาะได้ในต้อนพี่น้องก็บ่ได้บ่งว่าอยาก ได้อยากต้อนดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าน้ำใจเพิ่น ถือว่ายอมรับอยู่เนาะได้กินนู่นอีนี่นํพี่น้อง อ่าเอ้ามีแต่ว่าแม่ก็ดีเช้าไวๆเด้อเนาะอ่าถือว่า
เลย
ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเนาะอ่าเขามาเยี่ยมแล้วกันนั่งสอนพื้นสอนแผ่นให้กันฟังตั้งแต่ข้าวพุ่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันผ่านมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ อ่าจังใดมันคนปกติแหละมันสบายเนาะแม่
เลย
อ่าแต่ว่าโน่นนี่นั่นโว้ยยัน ทางรถนี่แปลนอยู่แถวนั้นนี่มือเลขออกหัวท้อ อ่าจะถ้าว่าตั้งเป็นสำนักโลดนี่เฮงบ่ได้เว้าเนาะ
โดย
สำนักนางเทียมว่าซั่นเอ้ยแต่ก็คือเว้าแหละพี่น้องเนาะของนั่นนี่นะเพิ่นก็เลือกอยู่ได้บ่แม่นเสียอยู่นำไผเพิ่นก็อยู่เนาะ
อยู่น้ำผู้ทุกข์ได้
เอ้าเป็นจังได๋คือว่าได้
เพิ่นอยากอยู่น้ำผู้ทุกข์
เพิ่นเพิ่นยังให้ผู้ทุกข์นี่
แม่น
โผดคนจังซี่บ่
แม่น
เออ
แม่ก็ทุกข์และเพิ่นสงสารเพิ่นว่าอย่างนั้น
และสมมุติว่าซื้อเองบ่ได้บ่แม่
ก็บ่เคยได้ซื้อจักเทื่อ
เออมีแต่บอกหมู่
มีแต่บอกหมู่
จำกะว่านี่ซื้อเองรวยเองไปได้ไดเนาะน่ะบ่ได้อีกเนาะผิดกฎแม่นบ่
มีแต่บอกหมู่
เออ
บ่ได้ซื้อ
พี่น้องเนาะนี่แหละบ่ต้าก็ยังเงิดอยู่นะก็ก็เคยตั้งคำถามอยู่ได้เนาะแบบว่าเป็นหยังหมอมอเพิ่นอ่าบอกหมู่นั่นนั่นนี่แล้วเจ้าของคือบ่เฮ็ดเองสินะหรือว่าอ่าบ่แม่นว่าบ่ต้าเว้าดูถูกฉันสิดอกคือสมมุติว่าไปเจิมดวงสินะ
เลย
อ่าเพิ่นเจิมให้หมู่หรือว่าเจิมให้ลูกศิษย์ลูกหาสินะอ่าแต่ว่าเพิ่นผู้เจิมผู้หยังนี่เพิ่นคือบ่เฮ็ดแบบว่าให้ตัวเองนี่แบบมีแบบเงินทองหยังหรือว่าเงินคำคำแก้วไหลมาเทมาสินะนี่ก็เคยคิดพี่น้องเนาะก็แต่บ่ได้ว่านู่นนี่นั่นดอกแต่ว่าเพิ่นกฎของคนเพิ่นนี่แม่นห้ามห้ามห้ามซื้อเองแม่นบ่
เออบ่ได้ซื้อ
เอออ่า
มันหากเป็นนั้นบ่ได้อยากซื้อนะแต่บอกพระเจ้า
ก็คือกันกับอันผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพาเว้าผู้ซื้อบ่ผันเนาะผู้ผันบ่ซื้อ
เลย
อันนี้คือความฝันซื้อเลขบัดนี้อ่าเฮียนมนต์เนาะเป่าให้เจ้าของบ่ได้เพิ่นว่า
แม่น
ขี้เหงื่อเข้าตาเจ้าของจกออกเองบ่ได้เนาะเออเนาะก็สิประมาณนี้ว่าแล้วก็ความหมายพี่น้องอ่าเจิมดวงก็เจิมให้หมู่ได้เนาะแต่ว่าสิเจิมให้เจ้าของนี่ก็บ่ได้
เลย
เพราะว่ามุนเจ้าของเขาเฮียนมาซั่นเนาะเออเอาซั่นมีแต่นั่นนั่นแหละฮู้เรื่องแล้วฉันบัดนี้ <laughs> เอาอยู่ดีมีแห้งแม่โด
เลย
โดเนาะสบายดีสบายดีอ่าขอแต่ไม่แหละเนาะนี่แช่ตู้เย็นไว้ยังเย็นกับหลานชายเนาะเอออ่าโธ่เนาะเสียงตู้เย็นหึนหึนอยู่เอาอดใจรอเนาะพี่น้องเนาะทางบ้านทางเฮือนน้องโมเพิ่นก็อีกบ่โดนเนาะก็คือจะได้อ่าดำเนินการและรอท่าให้น้องโมเพิ่นมามื้ออื่นซะก่อนว่าซั่นเนาะจักสิว่าจังใดแหละพี่น้องเฮือนเอ้ยจ๊ะก็เป็นจังใดเด้เนาะอ่ามีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆบ่หรือว่าจังใดอ่ะจังใดก็ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยท้ายคลิปนี้ก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย